ช่วงเวลาแห่งความหดหู่มาแล้วค่ะ สวยนะเนี่ย ใบเมเปิล เมเปิลเนี่ย ป่าไหนที่มีเมเปิลเยอะๆ ป่านั้นจะสวยในช่วงใบไม้เปลี่ยนสี แต่มันสวยแบบหดหู่ค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โห ซากุระ สวยมากเลย เยอะด้วย เยอะด้วยค่ะ สวยจังเลย โอ้โห โอ้โห ดูต้นอื่นแล้วค่ะ ที่เป็นพันธุ์เดียวกันกับต้นเนี้ย ก็ไม่มีดอกนะคะ สวยมากๆเลย คืนนี้อุณหภูมิเย็นกว่าเมื่อคืน เมื่อคืนวานเยอะ แต่ดอกเขาก็ยังสวยอยู่ ดูสิ ถ้าหากอากาศไม่เย็นจัดนะ ดอกตุมๆเนี่ยจะบานอีกยิ่งจะสวย โอ้ สวยมากๆ ไม่เห็นต้นอื่นเลยนะ จริงๆค่ะ ฝั่งนี้ดอกน้อย ดูสิฝั่งนี้ดอกเยอะ แล้วรถฝั่งนั้นค่ะ มันจะเป็นคนเขาจอดรถตามฟุตบาท ก็มาโดนกิ่ง โดนดอกของซากุระ สวยจริงๆ สวยมาก ยังมีดอกตุมๆ ดอกตุมๆอีกเยอะ โอ้ มีพระจันทร์ด้วยอะ นั่นน่ะ พระจันทร์ <laughs> พระจันทร์ สวยจังเลย พี่เขากำลังเลือกเห็ดที่จะเอาไปฝากเพื่อนเขาค่ะ ดูกลีบใหญ่ เริ่ม เขาเริ่มโทรม สะอาดมากค่ะ ไม่ได้นับค่ะ พี่เขาเอาไปวางไว้ตรงนู้น นี่อยู่ท้ายรถ พี่อย่าทำกลีบเขาหล่นนะ
ไม่ไม่เปลือก
สงสาร
เปลือกไม้ เปลือกไม้
ค่ะ
ปวกไม้
นี่พี่เขาวางไว้โอ้ยถุงหล่นค่ะถุงหล่นพี่เขาวางไว้ตรงนี้
ไม่เป็นไร ปวกไม้
ค่ะ
เนี่ยวางไว้ค้างคืน
วางไว้ใต้ต้น
วางไว้ค้างคืนนี้ก็ได้
ใต้ต้นเมเปิล
วางค้างคืนตรงนี้ก็ได้พรุ่งนี้ถึงมาเอา
ใช่ค่ะ
แต่ถ้ามีมีคนมาเอาไปก่อนนะ
ใช่
<laughs> ถ้าเอาไปก่อน
มีอยู่เหรอมีคนเอาอยู่เหรอคะ
ไม่เอาหรอกแต่พี่พี่ช้ำ
เนี่ยดูเห็นน้อยอันนี้เห็นเล็ก
อ่ามาถ่าย
อันนี้รากเห็นโอ้โหถุงหล่นถุงหล่น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ค่ะ ค่ะ
จะถ่ายใหม่
เอาไหน
อันนี้
ดอกนี้
อันนี้อันเมื่อกี้นี้ที่เก็บเมื่อกี้นี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อันนี้อันนี้
เอามาด้วยกัน
มาด้วยกันต้นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ เลอะหน่อยนะคะไม่หน่อยนะเลอะนะคะ กระบะ กระบะเคลอะเลย <laughs> กระบะเคลอะเลย โอ้โห ดูดอกนั้นค่ะกลีบใหญ่เอามาให้ พี่น้องๆดูหน่อยได้ได้โชว์กลีบนิดหน่อย เหมือน
สวยมาก
เหมือนหอยนางรมจัง
หอยนางรม
ค่ะ เอาไปฉีกแล้วก็ทอดทำเห็ดสามรส โอ้โห สุด ความอร่อยความอร่อย
อืมนี่เรานี่
ค่ะ หล่น
ไม่หล่น
ดูสิอันนี้ก็เสียดายค่ะ เสียดายที่ต้องตัด ดอกนี้ก็ดอกที่เดินไปเจอ เดินไปเจอเห็นไหมคะกลีบดอกยังเล็กเนี่ยอันนี้กลีบใหญ่อันนี้กลีบใหญ่
ตรง ตรงข้างป่าเล็กๆนะที่เราไปเจอตรงเนี้ย
ใช่
ที่ข้าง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 ป่านี่กีบเขา กีบ โอ้ย
โอ้ดอกหนัก
ดอกนี้ไอ้ข้างข้าง ข้างต้นไอ้ตรงข้างตรงตรงข้าวข้างข้าวป่า
จำไม่ได้แล้วลืมแล้วค่ะ
นะ
จาก
ตรงเข้าข้าวป่า
ทางไหนก็ไม่รู้
ข้างข้าวป่า
จำไม่ได้ค่ะ โหลืมนะจำไม่ได้เสียดายดอกนี้จริงๆสังเกตกลีบดอกนะคะยังเล็กอยู่เทียบกับดอกเนี้ย โอ้โหแล้วดูตัวนั้น ตัวนั้นยังดำอยู่เลย นี่งัดมาจากสนามนะคะ
มันดำๆเนี่ยนะจะมักจะมองไม่ค่อยเห็นนะมองเหมือนก็ก้อนหินเลย นะ
ถึงเทาเทาก็มองไม่เห็น
แต่ว่าอันนี้อันนี้ดำเกินไปไงพอมองยาก
ถ้าไม่สังเกต
ทีนี้ ถ้าไม่ต้องไปใกล้ๆไปดูอ่ะจะเห็นพวกนี้พวกนี้
เนี่ยค่ะยังเห็นเล็กทั้งนั้น ไม่ได้ลงตอนตัดให้ดู <laughs> ให้ดูตอน ตอนเลือก อ๋อพี่มองไม่เห็นลืมฉายไฟให้
ไม่มาจะเอาจะเอาแบ่งไปไหนไปให้เขาอย่างเงี้ย
<laughs> พอพอแล้วใช่ไหมคะ
เดี๋ยวนะ
ดอกนี้พี่เก็บไว้เถอะ รู้ไหมเนี่ยเห็ดอร่อยเนี่ยค่ะ
เนี่ยจะเก็บอยู่เนี่ย
โอ้ย
จะเลือกไปก่อน
ถ้าเอาไปให้คนอื่น เสียใจแย่เลยค่ะ
เอาไปให้วัดไม่เป็นไร เขาว่าต้องให้สวยๆใช่ไหม เกิดชาติหน้าจะได้สวยเหมือนเห็ด <laughs>
ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ นี่ที่เก็บมาเมื่อกี้ นี่ค่ะ นี่ เดี๋ยวจะไปพาไปดูกลุ่มใหญ่ กลุ่มใหญ่โตขึ้น ดูสิ ตั้งแต่ตรงนั้นนะ ลามมา ยาวมาค่ะ ตรงเนี้ย ใหญ่จริงๆ ดินแตกๆ ดินเนี่ย ตรงนี้กลุ่มใหญ่มากค่ะ ไว้พรุ่งนี้มาเก็บ แล้วก็เมื่อกี้เก็บไปตรงเนี้ย เหยียบ เสียดายมากเลยดูสิ เหยียบเห็ดดูเนี่ย เหยียบเอง กลัวแต่คนอื่นเหยียบแล้วเหยียบตรงนี้ด้วยค่ะ ส่วนตรงจุดนี้ ก็เก็บไปเมื่อกี้เนี่ย เก็บไปเหลือดอกเล็ก พรุ่งนี้ถึงจะมาเก็บ ส่วนตรงนี้อ้าว โอ้ย หลุด นี่อย่างนี้ก็ต้อง อ้าว ไม่เห็นอย่างเงี้ยไป ไว้พรุ่งนี้มาเก็บค่ะ ก็จะโตขึ้นนิดนึงแปลกนะ ทำไมเห็ดถั่วโตช้าจังเลย ปกติโตเร็วมากนะ ไม่เป็นไร โตช้าก็ไม่เป็นไร เนี่ยกลุ่มเนี้ย แล้วเมื่อกี้ก็เหยียบ อันนี้ใช่หรือเปล่า เนี่ยเห็นไหม นี่ เมื่อกี้เหยียบอยู่ตรงจุดเนี้ยหลายจุดเลย มันมองไม่เห็นเพราะว่าเกิดอยู่ในกอหญ้า เห็ดถั่วกลุ่มเดิมที่เก็บนะคะ โตขึ้นนิดเดียว ส่วนกลุ่มใหญ่ก็โตขึ้นนิดเดียว แต่ก็ต้องเก็บ ต้องเก็บ ขอโทษแหละ นี่ ต้มแล้วก็เป็นแบบนี้ มันยุบลงเหมือนกัน นึกว่าไม่ยุบ ยุบค่ะ ยุบ แต่ล้างยังไม่หมด เหลืออยู่อีก เกือบครึ่งหนึ่ง ของทั้งหมดที่เก็บมาสองวันค่ะ สามวันสิ เนี่ย อร่อยนะ ดอกแบบเนี้ย เหมือนกับเห็ดโคนบ้านเราเลย คือเห็ดปวกนี่แหละค่ะ แซ่บ ดอกนี้ เห็นไหมล่ะ เพราะว่าอากาศในห้องมันร้อน ร้อนจากฮีท คือเครื่อง เครื่องทำความร้อน มันก็เลยทำให้เห็ดถั่ว แก่ เป็นดอกบาน แต่ยังไม่มีหมึก อันนี้กินได้ค่ะ ต้มใส่เกลือนิดนึง เดี๋ยวยังมีอีกที่ต้มยังไม่หมดค่ะ เพิ่งล้างมา ต้องทยอยล้างไม่งั้นมันเยอะเกินค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ เห็ดพิษแน่ๆเลย แต่สีมันเหลือง ต้องเป็นเห็ดพิษอะ ตรงนี้ด้วย โอ้หลายดอกนะเนี่ย ถ้าเกิดเยอะๆค่ะ เป็นเบิ้งก็สวยดี นี่อีกหนึ่ง มันมากับเศษไม้ค่ะ เห็ดน่ะ มันจะมากับเศษไม้ พอเอาเศษไม้มากลบหญ้าเห็ด มันก็จะเกิด ไม่รู้จะใช้คำพูดยังไง